คุณคือที่หนึ่งในใจเขาไหมนะคะ เรามาดูกันนะว่าคุณเป็นที่หนึ่งในใจเขาหรือเปล่าใบแรก โอ๊ย คุณน่ะเป็นคนที่เขารัก รักแล้วก็มั่นคงมากๆนะ เพราะฉะนั้นน่ะ เขา มองว่าคุณเหมือนเป็นครอบครัวแล้วนะคะเนาะ อืม ความรู้สึกที่เขามีให้คุณน่ะค่อนข้างจะเป็นอะไรที่มั่นคงมากๆเลย เขามี เขาอะให้คุณเป็นที่หนึ่งในใจแล้วนะ เนี่ย โอ้โฮ คุณเป็นคนที่แบบเขารักอะ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เขาต้องการ เออ เป็นคนเดียวที่เขารักด้วยนะ อืม เป็นที่หนึ่งในใจเขาจริงๆนะเนี่ย เนี่ย ไม่ว่าใครจะเข้ามาก็ตามเนี่ย เขาก็แบบไม่สนใจนะ เออ เนาะ เขาค่อนข้างจะมีกำแพงกับคนอื่นนะคะ แต่กับคุณนี่ก็คือแบบ ไม่มีกำแพงเลยนะเนี่ย แล้วก็เหมือนอารมณ์แบบหยุดอยู่ที่คุณแล้วนะ เลือกคุณแล้วอะไรคุณแล้วเนาะ แบบไม่อยากมีคนอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม